สวัสดีค่ะ ครูพี่ตุ้มมาแล้วลูก ลืมติดไมค์อ่ะ
ฉัน สักใจ ให้เธอยอมเอาใจ
ใจให้ฉัน ยังดื้อดึง ยังขัดขืนฉันต้องใช้กำลัง จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง
ให้บอกฉัน
ดังๆว่ารักสักหน่อย
หากยอมเป็นคู่ใจ
เอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันสวัสดีทุกคนค่ะครูพี่ตุ้มมาแล้วลูก อย่าห่วงเลยตัวฉันจะดูแลเธอเองใครเคยได้ยินเพลงนี้มั่งใหม่มากเลยลูก ตามมาเรียนค่ะสายเขตสายเสก สวัสดีสวัสดีสวัสดี วันนี้บรรยากาศสบายๆครูพี่ตุ้มแต่งตัวสบายๆอีกแล้วลูก ริมสระว่ายน้ำบ้านครูอีกแล้วลูก เฮ้ ไหนใครเข้ามาแล้วภาพชัดเสียงชัดไหมลูกจับโทรศัพท์ทีไรเจอครูโชคดีมากลูก
มีเวทมนต์
เป็นแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยายคุณกิติมาสวัสดีลูกคุณกัญญาสวัสดีค่ะโชคดีมาก
ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจ
ให้ฉัน อ่ะขออนุญาตเช็คภาพเช็คเสียงให้ครูก่อนครูลืมอธิษฐานจิตเดี๋ยวแป๊บหนึ่งกำลังมัน
ใช้พลัง
ภาพชัดเจนค่ะเยี่ยม มา กับไร้นี้ค่ะ ดีเอนเอสายเสกเรามาเพิ่ม ดีเอนเอสายเสกกันเถอะ
ยอมเป็นคู่ใจ
เอาอะไรก็ว่ามาจะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกัน
ไว้เปลให้ทุกคืน
จะเกาคางให้ทุกวัน
อย่าห่วงเลยตัวฉัน
จะดูแลเธอเอง
ยอมเป็นคู่ใจ
เอาอะไรก็ว่ามา
จะขี่ไม้กวาดไปหาพาบินไปด้วยกันไว้เปลให้ทุกคืน
จะเกาคางให้ทุกวัน
อย่าห่วงเลยตัวฉัน
จะดูแลเธอเองคุณธนิดาสวัสดีค่ะภาพชัดเจนค่ะขอบคุณมากเลยค่ะมา เฮ้ คุณชัญญาวีสวัสดีค่ะ เพิ่มพลังสายเสกกันสักนิดไหมลูกเราเป็นสายเสกเราต้องเพิ่มพลังกันบ่อยๆนะลูกนะไม่งั้นสายเสกจะโดนดูดโดนอะไรดูดลูกโดนโลกดูด ลิลลี่สวัสดีค่ะ เพลงนี้น่ารักดีนะลูกเนาะสมัยครูเป็นวัยรุ่นน่ะลูกพี่ลมเย็นสวัสดีค่ะ ขออีกทีได้ไหม ดนตรีมันน่ารักดีอะ มา สวยนะลูกเนาะหมายถึงครูสวยหรือว่าสระว่ายน้ำสวย มีเวทมนต์ มีแม่มดมีฤทธิ์เหมือนในนิยายเราไม่ใช่แม่มดเราเป็นนางฟ้า
ให้สนใจ
สวัสดีทุกคนลูกมา
ให้เธอยอมเอาใจทั้งใจ
ให้ฉันวันนี้ครูไม่ไปยิมครูเลยไม่รีบไง ยังดื้อดึง ยังขัดขืนฉันคงต้องใช้กำลังคุณมานิสวัสดีค่ะ
จะเสกเธอ ให้เชื่อฟัง
อ่ะเดี๋ยวเริ่มเลย
ให้บอกฉันดังๆว่ารักสัก
ครูค่ะขอบคุณโลก
อย่าไปพูด
สวยหมดเลย
อะไรก็ว่า
ถ้าเราสวยจาก